เพราะนั้น ต้องฝึกเร็วครับ ฟิวนะเดี๋ยวสอนต่อไป ผมให้สี่เดือนไปทำการบ้านนะ รับรองนักเรียนเต็มห้องครับ แต่ว่าสุดท้ายเหลือ คนสองคนนะ มันเป็นปกติครับ
กันอาจารย์หลวงพ่อบอกไม่ต้องแย่งอีกอาทิตย์หนึ่งมันก็เหลือเฟือแล้ว อาทิตย์หน้าเหลือเฟือเลยหนังสือที่มีอยู่
เพราะอะไรนะมันไปคนละคนละหน่อยไง ถอยถอย อย่างนี้แหละ ปกตินะ มาดูอาขยาตกันครับ <coughs> ภูวาทิคณะ หมวดธาตุมี ภูธาตุเป็นต้นนะ หรือว่า หมู่ธาตุที่มี ประเภทหรือลักษณะเหมือนกับภูธาตุ อาทิศัพท์เนี่ยมันมีอัตปการะไง เอามาดูครับ หลังปาจาไซอิติอายังธาตุ หลังปาเกไซวัตติ เราแปลธาตุเนี่ยให้แปลแบบนี้ แล้วก็มีหลายนัยยะมากเลยนะ หลายนัยยะมากเวลาแปล แปลธาตุ <coughs> อายังธาตุอันว่าธาตุนี้อิติคือ อ่าปาจะนะครับ วัตติย่อมเป็นไปปาเก ในการหุงการต้มปิ้งย่าง ว่าไป ได้หมด อายังธาตุว่าธาตุนี้อิติคือปาจา วัตติย่อมเป็นไปปาเก ในการหุงการต้มเพราะนั้นเวลาพูด ปาจาปาเคในการหุงการต้มก็ใช้ได้แล้ว รูเปคันเมื่อรูป ปัจจอิติ ว่าปัจจอิติดังนี้ทีเตดำรงอยู่แล้ว รูเปคันเมื่อรูป ปัจจอิติ ว่าปัจจ ดังนี้ทีเตดำรงอยู่แล้ว นี้ทำไงต่อครับอ่ะ อายังวิธีอันว่าวิธีดังจะกล่าวต่อไปนี้ กัจจายเนนะอันพระกัจจายนะอุจเตจะกล่าว กล่าวนะครับจะกล่าวการตั้งชื่อธาตุ สูตรนี้ครับมีกี่บทครับ อ่าตามบทครับ ภูวาทโยติเอกังปะทังทาตโวติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพังภูวาทโยติเอกังปะทังทาตโวติเอกังปะทังวิปัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพังภูวาทโยติเอกังปะทังทาตโวติเอกังปะทังวิภัตตยันตปะทาวิภาคาวเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพัง สุดท้ายเลย โยกศรัทธามันนะครับ ไม่มีตัวตามมานะ ศรัทธาว่าศัพท์ทั้งหลาย ภูวาทโย มีภูธาตุเป็นต้น ธาตโว ชื่อว่าธาตุ มีชื่อว่าธาตุครับ ใส่โหนติก็ได้นะโหนติย่อมมี ย่อมเป็นย่อมเป็นสองตัว ศรัทธาอันว่าสัตว์ทั้งหลายภูวัทโยมีภูธาตุเป็นต้นธาตโวมีชื่อว่าธาตุโหนติย่อมเป็น มีสองตัว ของรู้สึกที่เขาใส่อะไรเนาะ เขาใช้ สัทธคณานะหมู่แห่งศัพท์ทั้งหลาย กริยาวาจิโนที่กล่าวกริยา เยเราใด ภู อิเจวังนะ อัทโยมี อย่างนี้ว่า ภู ดังนี้เป็นต้น เต สัทธาคณา เทสัทธคณานะหมู่แห่งสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ธาตุสัญญามีชื่อว่าธาตุ ผลติย่อมเป็น เหมือนกันนะ เหมือนกันแต่ว่าเราตั้งปัจจะครับ นี่ย่อลงมาเยอะเลยมั้ยเห็นไหม ย่อลงเยอะไหม แต่ว่าผมพูดหมดแล้ว ผมพูดหมดแล้วนะ อ้าว เนื้อหาเยอะ ต้องอ่านหนังสือเยอะนั้นถึงเข้าใจ อ่ะมาดูต่อนะครับ ส่วนนี้เป็น สัญญาสูตรนะ สัญญาสูตร เอาดูวุติครับ สัทธานว่าสัตว์ทั้งหลาย ภูอิจาทโย มีว่าภู ดังนี้เป็นต้น ธาตโวนามะ ชื่อว่า ธาตุชื่อว่าธาตุนะครับ ผลติย่อม จำเป็น นะเพราะนั้นของเราใช้ศรัทธานะ ของลูกศิษย์ที่ใช้ สัทธะคณะ รอบหนึ่งศรัทธาว่าสัตว์ทั้งหลายภูอิจาทโยมีว่าภูดังนี้เป็นต้นธาตโวนวะมีชื่อว่า ธาตุผลติย่อมเป็น ดูตรงนี้นี่ ท่านอธิบายไว้ อ่านเพิ่มมานะตรงนี้ก็ ท่านก็อธิบายไว้ ก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ การโยกศัพท์นะฟิล ท่านก็ได้ สามนัยยะนะ อ่า ผมเอานัยยะแรกนะครับ นัยยะที่สองก็อิทางสัทธารูปังก็ได้ นัยยะสามก็อายังสัทโธก็ได้ ผมชอบตัวนี้อายังธาตุนะ เขาบอกว่าคัมภีร์นี้นะฮะ กับปทรุสิทธิ จะตั้ง ธาตุไม่เหมือนกันนะ คือนำเสนอไม่เหมือนกันปทรุสิทธิเนี่ยเขาแสดง ภูธาตุก่อนใช่ไหม หลังจากนั้นก็แสดง ปัจจธาตุ แต่ของเราเนี่ย แสดงอะไรครับ แสดงปัจจธาตุก่อนเพราะว่ามันง่ายแก่ความเข้าใจ จึงแสดง ปัจจธาตุเป็นหลัก ของรุสิทธิก็แสดงภูธาตุ เป็นหลักก่อน ต่างกันนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นไม่เกี่ยวกัน เขาเกี่ยวว่า มันนั่นนี่ไง เข้าใจง่าย นะไม่เกี่ยวกับสกรรมกธาตุ มาดูนะคำอธิบายนะภูวาทโยนะครับ จะมีการตัดบท อยู่สองนัยยะ ก็คือนัยยะของปทารุสิทธินะปทารุสิทธินี่เขาจะตัดบท อยู่ สองนัยยะ นี่ นัยยะแรกนะครับตัดอย่างนี้ครับภูกับอาทโยกับนัยยะสองภูวาอาทโย นี่ เพราะงั้น คัมภีร์นี้ไม่เอานัยยะนี้นะ นี่ ภูกับอาทโย กับ ภูวาแล้วก็อาทโย เนี่ยภูวาแล้วก็อาอาทิเนี่ยแหละ เพราะนั้น ท่านเลยตัดบทอย่างนี้ครับ ภูกับอาทโยไม่ตัดบทเป็นภูวากับอาทโยตามที่กล่าวไว้ตามพุทธิยานัยของปทารุสิทธิ เพราะว่าอุติเขาอธิบายอย่างนี้เห็นไหม มีวาไหม ไม่มีนะครับนะ เลยอ้างตรงนี้นะภูอิจาทโยนะครับ มาดูต่อนะครับภูวาทโยเนี่ยเป็นวิเสนะของปาฐเถสะคือศรัทธา นี่ตัวนี้ ไม่ใช่วิเสนะของธาตโวนะเพราะว่า ศรัทธาเนี่ย ประกอบหลังภูวทโย ก็เลยบอกว่ารูสิทธิเนี่ยใช้ สัทธคณานะกลุ่มศัพท์แต่คัมภีร์นี้ใช้ศรัทธาเพื่อ ย่อคำครับ นะย่อมาเลยนะ แต่ว่าเนื้อหาเราเรียนไม่ย่อนะ ก็ย่อเหมือนกันแต่ว่าก็ได้หลักๆก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะ คำว่าธาตโวเป็นนามศัพท์จัดเป็นสัญญาวยกะศัพท์ครับคือศัพท์ที่แสดงชื่อ ดังนั้น จึงแปลว่าชื่อว่าธาตุ เพราะอธิบายด้วยนามศัพท์นะ ในธาตโวนามะนะแต่ว่าถ้าไม่ประกอบนามศัพท์เนี่ย ก็จะแปลว่าอะไร มันจะไปแปล ธาตุทั้งหลาย มีภูธาตุเป็นต้นโหติย่อมลงเป็นเรื่องเลย โหติย่อมลงไป มันไม่ได้นะธาตุทั้งหลาย เนี่ย ย่อมลงเขาไม่มีอาการลงธาตุครับมีแต่ลงเลยครับ ลง วิภักกับปัจจัยนั่นแหละ เขาไม่มีลงธาตุ ก็เลยบอกว่าการประกอบนามศัพท์มีประโยชน์ตรงนี้แหละ การความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะของนักศึกษานะครับ แต่ความจริงนะก็เลยบอกว่าเนี่ยสูตรไม่มี การกำหนดลงธาตุเพราะว่าธาตุเป็นรูปเดิมของ อาขยาหรือกิจอยู่แล้ว เหมือน นามศัพท์คือลิงนะครับเป็นรูปเดิมของ บทนามนั่นเองดังนั้นท่านจึงกล่าวถึงสูตรที่ลงวิภัตและลงวิกรณปัจจัยเท่านั้น โดยไม่กล่าวถึงสูตรที่ลง ลงธาตุครับไม่มี มีสูตรที่ลงวิภัตกับลงปัจจัย พวกตั้งชื่อว่า ธาตุเนี่ยมีประโยชน์เพื่อแสดงศัพท์เหล่านั้น แสดงกริยาได้เองพอตั้งชื่อปุ๊บ เรารู้เลยว่าศัพท์เหล่านั้นต้องแสดงกริยาเมื่อกี้เราเรียนผ่านใช่ไหม ธาตุ มี กริยาเป็นสกัดหะคืออัดของเขา เพราะฉะนั้นพอตั้งชื่อว่าธาตุปุ๊บเราก็ จะรู้เลยนะ นะไม่เข้าใจผิดนะครับว่าสัตว์เหล่านั้นเป็น ตัวบุคคลสิ่งของเหมือนนามศัพท์หรือลิงที่เป็นรูปเดิมของ บทนามนั่นเองเพราะฉะนั้นน่ะ พวกนี้การตั้งชื่อมี มีส่วนสำคัญอย่างหนึ่งให้รู้ ว่าศัพท์นี้ แสดงความหมายอะไรแล้วก็ หมายถึงอะไรนะครับไม่ให้เข้าใจผิดนะ บางทีเข้าใจผิดอ่ะธาตุเป็นบุคคลสิ่งของหรือเปล่านี่ถ้านักเรียนใหม่ก็งงนะ เพราะนั้น ธาตุตัวนี้แสดงกริยาครับพอตั้งชื่อปุ๊บกำหนดได้เลย มาดูการประกอบรูปศัพท์นะครับภูวาทิตัดบทมาจากภูวากับอาทิลงวะอาคมด้วยสูตรว่า ยาวามาทานสารราชาเข้ามาเนี่ย วิเคราะห์ว่า ภูอาทิเยสังเตภูวาทโยภูธาตุเป็นต้น ของศัพท์เหล่าใดมีอยู่ศัพท์เหล่านั้นชื่อว่าภูวาทิครับ รู้สึกที่ตัดบทสองในไหมนี่ ภูกับอาทโยลงวะอาคมด้วยสูตรยาวามัทนตารราชาขมา ภูวาอาทโย คำว่าภูวาเป็นทวันทัสมาสวิเคราะห์ว่าภูจาวาจะภูวาเห็นไหม เห็นยังภูวาตรงเนี้ย เห็นไหม ภูวานะ อาทิศัพท์ในภูวาทิใช้ในความหมายอุปการะมาเหมือนกันประเภทเดียวกัน เพราะนั้นอาทิศัพท์ สำคัญเหมือนกันนะถ้าเรากำหนดดีนะครับมี มีความหมายเหมือนกันหรือประเภทเดียวกันด้วยประการะนะ ก็คือหมายถึงศัพท์ที่แสดงกริยาเหมือนกับภูธาตุนี่แหละ เพราะนั้นศัพท์ที่ แสดงกริยาเหมือนกับภูธาตุ ตรงนี้ก็ จัดเป็น อัตของอธิศัพท์ใช่ไหมที่เป็นประการะนะครับ ตามในแรกนะตรงนี้ หรือหมายถึงศัพท์ดังกล่าวนะครับที่แสดงกริยา นี่ตรงนี้เฟล หรือศัพท์ดังกล่าว ที่แสดง กริยาที่เป็นอกรรมกะเหมือนภูธาตุและแสดงกริยาที่เป็นสกรรมกะเหมือนกับวาธาตุครับ นี่ คำว่า ภูวา ตัวเนี้ยหมายถึง อกรรมกธาตุกับสกรรมกธาตุ ก็ไม่มีอะไรนะตรงนี้นะ ก็จบนะหนึ่งสูตรนะ ได้แค่หนึ่งสูตรเองครับดีใจไหม จบแล้วนะครับ มีแค่นี้แหละ เพราะนั้นก็อธิบายแค่ศัพท์เฉยๆ ภูวาทโยมีอยู่สองใน ก็คือเราพูดในสูงสุดคือ ในยะที่ ปทรุสิทธิแสดงนะแต่ว่าเราไม่เอาในที่สอง เราเอาในแรกเนื่องจากว่า ในวุติเขาแสดง แสดงไว้ครับ แสดงไว้ ไม่มีวาธาตุ ถ้าเลยคอยตามวุตินะ ว่า ประสงค์เอาในแรกแต่เปิดเป็นภูกับอาทิลงวะอาคมด้วย เยาวมาทานตาราชาเข้ามา ถ้าไหนสองก็เป็น ภู วาใช่ไหมแล้วก็ ภูวา อาทิ อ่ะสูงพันแขวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อนะ ตั้งชื่อธาตุแล้วนะ ตั้งชื่อธาตุนะครับ ตั้ง นี่ ตั้งภูชื่อธาตุด้วยภูวาทโยธาตโว อ่ะ แต่ตัวนี้แต่ตัวนี้ ไม่ลบนะเพราะว่า มีแค่สระตัวเดียว แต่ถ้าปัจจธาตุเขาต้องลบใช่ไหม ลบสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสสระสะ